เคใช่ มาวันนี้เราจะมาเล่น Tel'Annas นะครับ เออ มา ใครเล่นป่าคีร่าป่าเอาดี ตึงอยู่นะ skin เทลไม่โคตรสวยอะพี่
โอ้โหรู้เลยเจออะไร
แต่ละตัว
ตึงๆทั้งนั้นเลยเหี้ย
นั่นแหละ
สุดจัด
โอ้ my god มีใครบ้างวะทาร่าแอดเน็ตเหรอ
ทำไม่เอาครับ
นาตาย่าบัตเตอร์ไฟเฮียนี่ผู้หญิงล้วนโหเจอหญิงล้วนอะมาด้วยกันหรือเปล่าน่าจะมาด้วยกันแน่เลยพวกนี้
อืม แพนด้าน่าถ้าไม่เจอไวโอก็น่าเจอฮาทาร่าแพนด้า
ใช่ไอฝั่งมันนะผู้หญิงทุกตัวเลยเอาเทลลงแรงน่าจะได้น่าจะตึงอยู่ยังไม่ได้ขึ้น diamond เลยไม่ได้ขึ้น diamond มันเขาเลยตัวเดียวเหรอ
เจอทาร่าป่ะ
สองตัว
เจอทาร่าป่ะ
ห
เจอทาร่าป่ะ
มึกกูไปไหนให้หมึกมาช่วยหน่อยจ้าอยู่คนเดียวจ้า
เจอทาร่าป่ะ โอ้โหเหี้ยทาร่าตีแตก
อุ้ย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  ใครอะพี่แตกอะเมื่อกี้
เออเจอทาร่า
เฮ้ย โดนเฮ้ยแม่งพุ่งหนีว่ะเชี่ยเกือบตาย
ทาร่าตี
เกือบตายเกือบตายหมึก พี่ไปก่อนเลยครับ ขอบคุณครับ เอาอีนี่ก่อนแหละไบโอนี่แหละ นี่ ได้ข่าวว่ายิงล้วนเหรอจ๊ะ
จังหวะนี้ ลง
แย่งก่อน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรอะอะไร
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยหนืดหนืด มันหนืดจังวะเฮ้ย เราเจอกับหญิงล้วนนะพี่เอา
โอ้โหเหี้ยตึงยังวะ
ทาร่า ทาร่ากระทืบไปโดนทาร่าจัดการนะพี่
โดนลุมสองตัว
ผม3ตัวพี่ข้างบนอะ เอาแล้วเอาแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะชนะมาจะแพ้อีกแล้วเหรอ ชนะเป็นไหม โอ้โหแม่งมันโดดใส่อีกโอ้โห อีบัสแม่งโดดใส่อะอีนี่ลอยป้อมสบายเลยปะ ไม่ได้ มาลอยป้อมสบายแบบนี้ไม่ได้นะน้อง2-5เปิดเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจังหวะนี้ไปเรื่อยๆไปกระตุกเลย
โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้ว
กระตุกเสยเลยสีแล้วตอนนี้ มาดิใครไหนก็เข้ามาน้อง ไม่กลัวแล้ว เอาพี่หมึก ระเบิด อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเดี๋ยวตัน เราคุมเชิงอยู่หลังดีกว่า เฮ้ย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  อีบัสไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งร้ายกาจพี่หมึกระวังนะครับ ใจเย็นใจเย็น ข้างล่างเหงาไหมข้างล่างข้างบนแม่งโคตรมันอะจะตีกันตายแล้ว
เลือดน้อยครับเลือดน้อย
เฮ้ย
จัดจัด
ต้องเอาคีบก่อนวะเดี๋ยวมันจะตีป้อมเอาคีบก่อน มาเลยทั้งนาตายงนาตายาเฮียมาครบเลย เฮ้ยเอาดิเอาดิมาตายาโหแม่งไม่โดน
อุ้ยถ้า ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเล่นเป็นเนี่ย เล่นเต็มเลย
ตาย
ไปนะสี่
ตายเรียบตายเรียบเลย
ไปข้างบนสี่ตัวสี่ตัวห้าตัวเลย
ใช่ ใช่โดนลุม
ทาร่ามาแล้ว
อยู่คนเดียวโดนลุมคนเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลย เพื่อนตายแล้วเนี่ย
ลุงมาแล้วจ้ะ
ลุงโดดเลยไหมลุงโดดเลยไหมเดี๋ยวผมจัดเองผมมีอันติอยู่ลุงมี เฮ้ยลุงมี โดด <laughs> ลุงมีโดดใส่คลิปเฮ้ยใจเย็นใจเย็นทีมยิงล้วนว่ะพี่ได้ชื่อคลิปแล้วได้คลิปลงแล้ว เราเจอกับทีมยิงล้วนว่ะเฮ้ยกระตุก กด เฮ้ยยิงเอาเลยเอาเลยตาย
โอ้ย
กูตายกูตายที่ได้หนีก่อน
เต็ม อย่างเดียว
ติดหิน ติดหินเฉยเฮ้ยหมึกโดนหมึกโดนสู้ไม่ได้ว่ะ
มามาถอยมา
สู้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวรอสักโอ้ยกระตุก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 
โอ้โห โดน เดียว
เชี่ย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  หนีก่อนเดี๋ยวไปกันกลางก่อนกลางไม่มีคนกันวะพี่ อีนาตาย่าเอาแล้ว อี นี่เอาเลยเอาเลย ยิงอุ้ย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 เฮียโอ้โหแม่งโดน
โอ้โหหนีไม่พ้น เอ้ยลูกหมีกู
ฝั่งมันป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วพี่ไปบนป่ะล่ะ กลางบวกกันไหมเนี่ยกลางบวกกันอยู่โอ้โหแม่งสองว่ะ นี่พี่ช่วยผม
ใจเย็นใจเย็น
นี่เอาดิเอาดิเอาดิเอา
ไหวก่อนกู
ไอ้เชี่ยไปเลยชิบหายแล้ว เอาดิเก็บคลิปก่อนเก็บคลิปก่อนจังหวะนี้ที่มาเป็น10อะ
หนีเหี้ยสี่ตัว
ที่มาเป็น 10อะ
มึง มึงรักกูจังเลย
มา ตาเอ๋
ไหว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยมามันมาด้วยกันเปล่าวะเนี่ยพี่ ผมว่ามาด้วยกันแน่เลยวะโอ้4-17ให้ได้เลยแต่ละคนโอ้โห
เกิดไวจัง
สู้ไม่ได้เลยวะเฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
เอายิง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  ยิงมือเข้าแล้วมือเข้าแล้วยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่มือเข้าแล้ว ยิงฟรียังมีเกียรติครับ ยิงฟรียังมีเกียรติเอาต่อต่อต่อตายสวย เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนจังหวะนี้ครับหลบแบบดิจิตอล ลีเลียน่ะลีเลียน่ะต่อยสวยสวยสวยตายตายตายกูตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายสวยสวย
ตาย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 กินได้เลย เราตีตัว
โอ้โหแม่ง
สวยสวยสวย
เทลมาแล้วครับเทลจังหวะนี้เทลมาแล้วเก็บ3ครับเทล เอาดิเอาดิ
อันกลางอันกลางมันกลางเลยมันกลางเลย
เคเบ้เคเบ้จัดไปจัดไปอู้พวกนี้ศพเกินเลยวะพี่ ปลาไม่ฟาร์มหน่อยเหรอคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อ๋อคีล่า05คีล่ากู
ไม่รู้อ่ะ
คีล่าผม05ป่าผมอะไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ก็ 05 เหมือนกัน
<laughs> ไม่พี่ offlane ไงผมเข้าใจได้แต่ป่าเรา เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วต้องให้หมึกเปิดอะให้หมึกเปิด <laughs> หมึกเปิดได้หมึกเปิดดิหมึกเอาแล้วเฮ้ยหมึกเปิดแล้วหมึกเปิดแล้วหมึกเปิดแล้วพี่หมึกเปิดแล้วตายตาย ฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่เฮีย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 
บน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 ทาร่าทาร่า
หลบ หลบไปดิจิตอล ไม่ได้ไม่ได้เลือดเลือดเลือดหมดเลือดหมดเลือดหมดป่ากู <laughs> ป่า06ใครเล่นป่าไว้ป่า06ให้ตายเถอะ
โอ้โห
มาแล้วมาเฮียเพิ่งจะชนะเมื่อกี้เองจะแพ้แล้วเหรอวะ
โอ้โหกูเพิ่งได้
ไดมอนด์นี่จะถึงฝันไหมเนี่ยไดมอนด์เนี่ยโอ้โหแม่ง มันยิงแน่ไอ้นี่ เออ อันติแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยมันโดดใส่โหแม่งไม่เหลือเลย เข้าไปทำไมเนี่ย
โอ้โหเหี้ยทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> ตายหมด
มัน
ตายหมดแพ้ว่ะ
ไม่มันไม่ได้เข้ามันไม่ได้เข้าทีละตัวนะเว้ยมันเข้าทีเดียวสี่ตัวเลย
เออใช่มันมาด้วยกันแน่เลยพวกเนี้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงหมดเลย
มันต้องคือเราเข้าไป
เชื่อ เฮ้ยใครเกิดก่อนใครเกิดก่อน มึงเกิดก่อนนะ ใจเย็นพี่เพิ่งจบดิเฮ้ยมึงกลัวโอ้โหมึงแพ้กลัวแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปแล้วกูไม่ทันแน่เลยพี่ เคลียร์คลิปอยู่เคลียร์คลิปอยู่ เออยิงอย่างเดียวไม่สนใครเอายิงอย่างเดียวยิงฟรีแบบไม่สนใครเอายิงฟรียิงฟรียิงฟรียังมีเกียรติยิงฟรียังมีเกียรติเอาตายตายกูตายเฮีย <laughs> ช่วยได้แค่นี้แหละแพ้หมดละ เออ my god
เอาช่วยได้หนึ่งอะช่วยได้
ช่วยได้แค่เนี้ย
หนึ่งนะ
โอ้ไม่ไหววะ
ไม่ไหววะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มัน ง่ายของเรายังออกไม่ทันพวกมันไง
ใช่
เรื่องมันตีได้สองชุดไม่
ไอ้ไปป่า08อ่ะโอ้โหตายเลยใครวะเนี่ย เราดึงแตกแน่นอนโอ้โหแม่งมาเลยโดนเปิดเลย
ไม่เป็นไร
เชี่ย เออดึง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  <laughs> โดดแล้วโดด
เหี้ยพูดยังไม่ทันทำเลยดึงกูเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวรอ เฮียมึงมีดึงเหรอมึงอะมีดึงเหรอฮะ
เหรอมีเหรอ
มีดึงเหรอฮะมีดึงเหรอ
อ๋อ
ฮะโอ้ยเจ็บทีไปพี่ระวังระวังระวัง
ดึงรอบดึงรอบ
เดี๋ยวมันดึงอีกเดี๋ยวมันดึง <laughs> โดดแล้ว ตายตาย ชิบหายแล้ว
แล้ว
เฮ้ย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 
แต่งแล้วแต่งแล้ว
เฮ้ย
แต่งแล้วเอาเซ็ตเอาเซ็ต
อะไรอะไร อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยคิกซี่มาคิกซี่มา
เอาเซ็ตเอาเซ็ตเอาเซ็ต
เฮ้ยนี่ นี่เอาสี่ซาดเอาสี่ซาดแก้แค้นทำพี่กูเหรอฮะมวยมาว่ะพี่
เออ
ชาเราก่อนนี่แน่ ไอ้เฮียมวยโอ้โหแม่งโดนด้วยเฮ้ยเฮ้ยมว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 ยไอ้เฮียนี่มึงซ่าว่ะเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้
เอามามามาเอาเลยเอาเลยเลยเฮ้ยดึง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 มันดึงมันดึงมันดึงหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
เอาเรื่อง
สัตว์ไปทีนึง3 กับ 3อ่ะ4 รอ 4มา4หลบแบบดิจิตอลหน่อยหลบแบบดิจิตอล
โอ้ยเหี้ยแต่ยิงจังเลย
คีบมา มันดึงดึงดึงรอรอมันจะดึงมันจะดึงใจเย็นเด้อ ว่าแล้วกูโดนชิบหายละ โอ้โห เอ้ยสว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 ย thank you thank you thank you แม่งดันมันมาดันผมเข้าป้อมมาดีว่ะสวยสวยสวย
เออ
กลับบ้านก่อน
ดึงดึง
กลับบ้านก่อนอ๋อบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว
ดึงทำไม
เป็นไงบ้าง
อุ้ย อุ้ย
แตกว่ะ
มาไงวะ
โอ้ยมาแล้ว
อันนี้มาไงวะ
ไอตัวนี้ตัวอะไรวะพี่ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้มาไงไม่รู้แบ็คแมนแบ็คแมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบทแมนมาแบทแมนมาแบทแมนมันมี เอา มึงดึงกูแน่กูรู้เฮ้ยไอแบทมันเวทป่าพี่ ไอแบทเฮ้ย เอามัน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 สวย
สวย แบ็คแบ็คแบ็คเวทา
ชัดดาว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  ไอเฮียเทลอีเทลที่ดึงโดนแก๊กว่ะ
แบ็คเวทา
จะเล็งเทลสักหน่อยไหมใจเย็นดิ <laughs> ให้คิกซี่ไปนะเฮ้ยคิกซี่โดนแล้ว โลโล ตายมึงตายตายสวย เฮ้ยเฮ้ยไอเทลอยู่แถวนี้แน่เทลอยู่แถวนี้ต่อเลยต่อเลย
ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่รอเปลี่ยน
ต่อเลยแน่เทลเทลเทลอยู่นั่นเทลอยู่นู่น
เนี่ยคิตตี้อยู่ข้างหน้าเลยลูก
ตี <laughs> คิกซี่อยู่ข้างหน้าเลยลูกโอ้ยโดนโดนโดน10 วิว่ะ ไม่มีอันติว่ะ10 วิโอ้ยสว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 ย 2 1มึงอยู่นี่ใช่ไหมเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยแบทแบทแบทมาหลบก่อนเกือบไป รู้ว่าแบทมาแบททำไมเป็นตัวนั่นวะมันเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ไอ้เหี้ยมันลอยป้อมดีจังวะ พี่แบทมาพี่ ใจเย็นเด้อมันพยายามเข้าแก๊กแก๊กมาแล้ว มันจะมีสัญญาณบนหัวมัน ยิง แก๊กโอ้ยเหี้ยโดนกูโดนอีกแล้ว ตายโอ้โหแม่งเอ้ยมาแล้ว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  แบ็คเลยแบ็คโอ้ยเยอะเยอะเยอะ อันติแม่งเลยนี่เอาดิสัตว์เมื่อกี้มึงแอ็กซ์กูเลยจ้านี่ไง โดนไปดิสัตว์ เอาป้อมแตกเหรอ เพิ่งเห็นว่าป้อมแตก
เลือกต้องแตก
กลางเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบท
สามตัว
แบทแบทแมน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 โดนแบทแมนโดน
เออแบ็คเอแบ็คดึงเลือดได้
สวัสดีจ้ายายจ๋า
เก็บป้อมกลางให้ได้ก่อน
ป้อมไหนนะจ๊ะ ป้อมเหลือนิดเดียวเอแรดอันนี้เดียวเองกระตุกเหรอ โอ้ยโอ้ยหลบหลบอยู่นิ่งไม่ได้นะอยู่นิ่งโดนไอ้นี่ลอยหมัดเทพเจ้า โอ้ยโดนกูโดนอีกแล้วโอ้โห88ว่ะพี่
เออ
กลางแน่กลางมันมากลางแน่ฟังมันป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลยวะ
ไปกลางเถอะ ทางที่ดัน
เออมาดิ พี่ว่าเกลียดไอ้แก๊กจังวะ
มันจะดึงพี่ป่ะ ดึงไปปะ
เฮ้ยมาดึงนั่นแล้วมาดึงนั่นละยิงฟรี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 เลย ไม่ตายด้วยตายตายด้วย เอ้ยแรดแรดแรดพี่ยิงฟรีอยู่แรดแรดเอ้าแรดหาย
โอ้โหเลือด
โอ้ยหลบก่อนเชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนโดนโดนโอ้สโลว์ไหม เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยแบทโอ้โหแม่งโอ้โหกูตายเลยสัตว์
หนีกันดิ
เอ้ยเอาล่างก่อนนะพี่ล่างก่อนปะ เดี๋ยวว่าล่างก่อนไหม
เออพี่ลงมาล่างแล้วเนี่ย
พี่อยู่ไหนวะอ๋อพี่แบทละเฮ้ยเฮ้ยมวยมวยเอาไอ้เหี้ยวาร์ปมาอยู่นี่ได้ไงวะเอ้ยเอาแล้ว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 
พี่ลงมาอยู่ล่างแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วกูยิงแม่งเลยกูยิงอะไรไม่รู้ <laughs> หลบก่อนหลบก่อน เชี่ยพี่ทำไงดีวะพี่เอาล่างปะเอาล่างปะกลางมันมากลางเอาล่างปะ
ด้านล่าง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 
ใช่ใช่ด้านล่างด้านล่าง
เราต้องดันให้ เราต้องดันให้ป้อมแตกถ้าป้อม
ใช่ใช่ให้มันกลางก่อน ป้อมเราจริงตีป้อมไม่แตกสักป้อมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยมามวยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมียิงไกลอยู่
เฮ้ยมวยมา
ยิงไกลอยู่ยิงไกล flicker ก่อนเอา flicker ไม่ได้
โดนว่ะ ไอ้เหี้ยมวยอย่างตึงเลย
โอ้ my god
เบื่อแบ็กแมนแบ็กแมนแม่ง ที่ไหนเนี่ย
หายตัวเหรอจ๊ะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประหลาดเขาซื่อๆประหลาดเขาซื่อๆเลยนะมึงเจอกูอ้าวเข้ามาทำไม
ได้ละ
เข้ามาทำไมหนูเข้ามาทำไม
ไปไหน
เอ้าไอ้นี่ตายเนี่ย
ไปไหน
มันจะมาทำไม
ไปไหน
<laughs> พี่
ไหลกลางเลย
จัดมาดิจัดมาดิจัดมาดิ กลางดีกว่าวะ เฮียป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้ว
กลาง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  กลาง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 
ไอ้แก๊กอยู่แถวไก่เทลแน่ระวังเด้อ นี่แน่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  นี
ไป่ไหนเทลก็เทลมา
เฮ้ยเทลมาแล้วต้องเอาเทลก่อนนะพี่
เออ ไม่เราต้องเอาเทลก่อนเฮ้ยกระตุกกระตุก
ใช่ใช่ กระตุกเหมือนกัน
ถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่เอาเทลมันจะไม่แตก
เดี๋ยวผมเอาพี่เข้าเอ้ยแบตมาแบตมาแบตมา แบตมา เหี้ยสัญลักษณ์ขึ้น เอ้ยแม่งหายก <laughs> ดโกย
เหี้ยแม่งสองตัว
เฮ้ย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  แบตมาหมอทอดช่วยกูด้วย มันอยู่แถวนี้แน่เลยว่ะสัญญาณมันขึ้นอ่ะ
อืม
สัญลักษณ์มันขึ้นอ่ะ
บินหายไปแล้ว
นี่ ไอเทลมันแรงจัดว่ะต้องรอ late game ให้เราอะ ขอหน่อยนะจ๊ะ ปลากูทำอะไรไม่ได้ขอก่อน เออนี่เจ็บเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป โอ้โหแม่งโอ้ยแรดมันยิงแรงอย่างวะ
ของเราถูกโจมตี
เออแล้วแม่งยิงแรงไอ้เหี้ยยิงจุกเลย
เออ ยิงที เลือดโอ้แบบมันเกือบโดนเกิดกลับไปเกิดใหม่ไง เฮ้ย
โอ้กูโดนดึง
<laughs> เฮียเทลเอามึงก่อนแหละมาเอามึงก่อนเอ้ยมึงไปเล็งแรดทำไมวะเอ้ยมึงเล็งแก๊กทำไมเราวะ มึงเล็งเทลทำไมแกแม่งเอ้ย แบทมาพี่
ใช่เหรอ
ตายตายซะมึงอ่ะมึงตายซะมึงอ่ะมึงตายซะ ไอ้เหี้ย
ไม่คิดจิตตี้นี่ฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
<laughs>
อ๋อได้แล้วสองตัว
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย มันดูอะไรดูอะไร ดูอะไรไอ้เหี้ย
แทงเราแม่ง แทงเราไม่ได้เรื่องเลยเนาะแทง
เฮ้ย ทำไมดีวะ ไอ้เหี้ยแพ้สองตาติดไม่ได้นะยังไงต้องชนะนะเว้ยตาเนี้ย
แต่ป้อมไม่แตกสักอันเลยนะ
<laughs> กำลังใจเปี่ยมเลย
พอจริงป้อมเราไม่แตกเลยนะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ป้อมมัน
เพราะผมเอง
ป้อม
เอ้ยชิบหายแล้ว
แต่ป้อมเราแตกรัวๆนะป้อมมันไม่แตก
<laughs> ไม่มีไปดันเลยหาวิธีดันละเอ้ยกระตุกอ่ะ
ไปล่างไปล่างไปล่างดันป้อมกันดีกว่าโอ้โหแต่ป้อมเราเหลือป้อมเดียวอีกนะ
ใช่ไปต้องให้คนมาเฝ้าก่อนเปล่า แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม เฮ้ยมันรออยู่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย มันรู้มันดักรู้ว่ามันรู้ว่าเราจะมา
ถอยดีครับ
พี่แทงพี่แทงดีพี่แทงดีแทงดี แทงไหมแทงไหม เฮ้ยเฮ้ยอีตัวนี้มาพี่ ช่วยเขาด้วย ตายกูตาย โอ้โหมันเครื่องกูอีกเลย
กูหนีกูหนี
อ้าวเหี้ยค้าง
ไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยค้างค้าง เรียบร้อย
เรียบร้อย ใครได้ MVP วะ
ไม่รู้ว่ะพี่อ้าวโทรศัพท์มันยังค้างอยู่หน้าเนี่ย
โอเองไง
ใช่เหรอผมได้อะ เฮ้ยมีบัตรป้องกันดาวอยู่สวย
เออ
ดาวยังอยู่ที่4ดาวขาดอีก2ดาวจะขึ้นแพท3
พี่เสียคะแนนว่ะ
เสียพี่
เออถ้าพี่ตายสี่ช่วยเพื่อนห้า พี่จะชนะ แต่นี่พี่ตายหกช่วยเพื่อนสี่แล้วก็ฆ่าได้หก